สวัสดีครับช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับเอาครับมาพบพ้อกับช่างโซดาแฟมิลี่อีกแล้วนะครับมึง นี่หลังจากผู้ติดตามครบ 2,000 แล้วครับโอ้ดีใจไรครับดีใจไร วันนี้ก็มาเก็บงานไฟเลยครับตอนนี้ก็ไล่ปาดดาวไล่ไว้แล้วเป็นหลุมเป็นหลุมเห็นไหมครับ ดวงน้อยๆนะครับดวงไว้ไง แต่มันจะมีคมเสื้อไผ่อยู่ครับมองกลางนะครับเป็นคมแบบง่ายเลยครับ นี่ครับปาดไว้แล้วเรียบร้อยเนาะไปเบิ้งครับติดในห้องน้ำผมก็มาติดแล้วว่างติดแล้วว่าหันอะไร ยังเปิดร่องไฟพันใดนะครับตอนนี้มากับการ์ตูน มานั่งเรียนเป็นมูนะครับเดิมๆครับว่าในไปใช้แม่ใช้ถ้าก็มีประตู สีกระท่าเหมือนแล้วครับตอนนี้ก็ไล่ติดไปแล้วนี่คมนะครับไล่แล้วเนาะ ไปเรื่อยๆครับพอดีขาของเฮียนย่ายครับย่ายข้างในมาอยู่หมองสิ่งก็มีนะครับเอ้า เดี๋ยวผมไปตั้งกล้องไว้นะครับ นำหาสายอย่างบาทกัน สาย ย้อนเสียง ย้อนเสียงนะครับ อยู่กับพ่อใหญ่กือคือเก่าแล้วครับเป็นเบาว่าใดนะครับเป็นบ่ได้ยิน
ตามที่มาตรฐานมันก็ขายนาน ถ้ามาใช้ไร่ ไร่ขายไร่
ว่าสิบ่ได้ตัดตรงฝ่าเขาแน่วะ
ข้าหัวว่าสังเกตดู ขึ้นเป็นอย่างน้อยปักปักว่ะ ฮะ
คืออะไร
ที่เทิงนี่แล้ว น้อย สวม
ครับ
เมื่อคืนนี่คุณน้ำย่อยใช้ฟ้าดังปักปักว่ะ อยู่ในห้องน้ำนะ
ไม่ยังก่อนพ่อ
เมื่อคืนนี่ฝนตกน้ำย่อยปักปักลงมาจากฟ้านี่แหละ
เอามันนี่ลงไม่เรียนอยู่บัด
จากฟ้านี่แหละมันไหลผ่านไปเลยมันบ่ซึมมันไหล ลงมาไปเลย นี่มันไหลลงไปข้างนอกเลย เดี๋ยวมันเนี่ยเสียงมันดังปัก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 
เดี๋ยวมัน ตัวคนแก้แล้วแก้
เดี๋ยวจะมึงเนี่ยแก้ตอน มันขาย ย่ำเขาอยู่
ไม่ได้ว่า
บ่บอกไหนมันสิเสียงานแล้ว
มันบ่หัวหรอ
บ่มาไหนเสียงดังปักปักอยู่แล้วกูจำเสียงคิดที่มันก็ดังแห้งเลยเนาะ
ได้ยินดิ
เสียงมัน ป้องพระล้านหูอยู่
โอ้ยไม่เอายังไงวะ
ย่ำเขาอยู่นี่มันจะดังปัก ปักปักปักเนี่ย ง่ายเพื่อเอายังครอบปกปกไป
มันผีหลอกพี่
ฮะ
มันผีหลอกพี่
โอ้ยผีไม่ยากเราผีไงมันมาเนี่ยบอกเด็กนะ
ไปย่าย
เดี๋ยวฝันมาสินะ ฝันว่าเพิ่นให้เงิน 2,000เลย
โอ้
ฝันตีเอาไว้เงิน2,000ถ้าเนี่ยเอาไปเฮ็ดแล้วจากล่างเด้อมันติดแถวนี่
ฝันว่าเพิ่นเอาเงินให้2,000ครับ20นะครับงวดนี้20
20ให้กูซื้อ50ละ
ดีเด้อ
50 30เอาตีที่ล่ะ ตีที่
ซื้อลอตเตอรี่นะเพราะว่า
ตีแม่
เจ้าฟันมันขึ้นสิ
อันบ้าน เงิน2,000เอา2,000บ้านบ้านนี้
เอาบักโจก็นั่นมาหน่อย
ฝันมาที่ไหนไหม เดี๋ยว
เฮ้
โยฮะ ตั้งแต่ พอฝันมาที่ละนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ บางนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ถอยอย่างเดียวมาจ้ะ บ่ต้องไปเดินหน้าถอยแบบ800,000เลยบุ๊บบุ๊บบุ๊บแม่มึงขี่มอเตอร์ไซค์ถอยหลังนั่นเองวะ ตอนนี้เพื่อนบอกแล้วที่รถที่ขึ้นที่ลงบ่ว่าแต่นี่ ที่ถอยว่าแต่นี่
ที่
โอ้ยตรงหันได้ถือได้เดี๋ยวถ้ากูซื้อสองตัวกูกระโดด
พอเขากับเขายาวถึงได้คน
ฮะ
เขาบ่อยากกินมัน
มันมึงไปเกี่ยวหยังเขาจะ
บาย มันบายเด้มันก็ว่าไอ้อันใหม่ก็สิให้อยู่มันว่าจังซี่แหม
เอากูบ่ค่อยได้บอกหรอกที่ว่ารำคาญ ที่ว่าจะบอกดู ว่าที่เมียบ้านกูก็ขนขึ้นรถที่ให้เงินกูก็บ่ให้กูก็ เอาเบิดมื้อละเศษเล็กมื้อกูเอา ไม่แบบไม่หยังที่เอาไปใส่นี่กูขนขึ้นรถ ไปลุงบ้านกูเบิดแล้วนี่ก็ไปเท
ที่ดินที่เขาไป
มองไหนที่ลำทองคำทางกูละ แต่ว่าให้เงินกูค่าน้ำมัน
ให้อยู่
เอาครับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับ
เอา โยมายังอีกมาเนี่ย
ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะ
เดี๋ยวพ่อมาแก้แถว
มันเขาบอกเฮ็ด
ครับ
ทีหลัง
ฝาไหมมันบอกเฮ็ดฝานี่ไหมเดี๋ยวใส่อีกมา
ขอบคุณครับ นี่ครับติดดาวไลนะครับ
เฮ้ยมันก็บ่แล้วดอก
อันน้อยๆครับอันไม่ใหญ่ครับ
มันขยะมันเคียง
นี่ครับ
ไม่ได้มันคน